แม่เจ้า ลูกไปพร้อมแล้วเจ้า เริ่มงานได้ละ
โอมประสิทธิสวาหะ กูปัดตึงเสนียดโอมประสิทธิสวาหะ กูปัดตึงเสนียดจันไร ผีตายผีหลอกผีวอกผีกาย ขอฮื้อ ออกไปจากที่นี่บัดเดี๋ยวนี้ เป็นผีที่ใครแต่งงานกับคน มึงมันอยู่คนละโลกกันละ หาขอฮื้อเทวดาตึงหมด ลงโทษหิง ขอฮื้อพญายมลากคอหิงลงนรก มาได้ผุดมาได้เกิด มึงจะยอมไปดีๆ ก็ว่าจะฮื้อหาไล่หิง
กูบอกไป มึงต้องมาเสือกเรื่องของกู
โอมประสิทธิสวาหะ กูปัดตึงเสนียดจันไร ที่ตายผีหลอกผีวอกผีไก่ ขอฮื้อสู่เขา ออกไปจากที่นี่บัดเดี๋ยวนี้ ขวัญตาขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วขวัญมือ ขวัญขาขวัญตีน ขวัญคอขวัญไหล่ ขวัญตึงสะพะเนื้อขิง ขอฮื้อขวัญหิงปิ๊กมาตึงหมดบัดเดี๋ยวนี้
กูบอก ควันมันมาต้อง กูจะเอามันไปลงนรกกับกู
พี่ขอโทษนะ อโหสิให้พี่อาอา อา อา
โอมประสิทธิสวาหะ กูปัดตึงเสนียดจันไร ที่ตายผีหลอกผีวอกผีไก่ ขอฮื้อสู่เขา ออกไปจากที่นี่บัดเดี๋ยวนี้
เออ อายกัมมัง มโนกัมมัง วจีกัมมัง
สัจจิจะกัมมัง อสัจจิจะกัมมัง คะมันตุเม มึงบ่ต้องมาขอขมากูดอก กูมันมีวันอโหสิกรรมให้มึง สาธุ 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 อโหสิกัมมัง ภวันตุเม
กำไพกำมัน คนขี้จุขวัญนี้ ผีเลยมาเอาตัวมันไป มันไม่ได้มันแต่งงานกับคน แต่มันมาแต่งงาน กับคำสาบานของปากมัน